วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิชัย นริพพันธ์ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะรองประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย ด้านเศรษฐกิจกล่าวว่า ตามที่รัฐบาลโดยคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือกบง.จะประกาศลดราคาน้ำมันดีเซลลงลิตรละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท เหลือลิตรละ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาท ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นแนวทางที่พรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลลดราคาน้ำมันดีเซลมาโดยตลอด และได้ออกนโยบายของพรรคในเรื่องนี้ อีกทั้งราคาน้ำมันดิบของโลกที่มีราคาลดลงด้วยค่ะ นายพิชัยกล่าวต่อว่า ดังนั้นการลดราคาเพียงลิตรละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท จึงเป็นการลดราคาที่น้อยเกินไป และลดช้าเกินไปค่ะ เพราะราคาน้ำมันดิบของโลกได้ลดลงมานานแล้ว และน่าจะต้องลดราคาน้ำมันดีเซลลงมากกว่านี้ ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ยังเคยบอกเองว่าน่าจะลดลงลิตรละ สอง บาท ตามแนวทางที่พรรคเพื่อไทยได้บอกไว้แต่แรกค่ะ นายพิชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าราคาน้ำมันดิบของโลกได้ลดลงมาอยู่ในระดับเดียวกับก่อนที่จะมีสงครามรัสเซียยูเครนแล้ว และราคาน้ำมันดีเซลในช่วงนั้นยังไม่อยู่เกินลิตรละ สามสิบ บาท อีกทั้งในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกสูงถึงบาร์เรลละ หนึ่งร้อยสิบ ราคาขายน้ำมันดีเซลก็ยังต่ำกว่าลิตรละ สามสิบ บาทได้ อีกทั้งค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นแล้ว ดังนั้นจึงไม่เข้าใจว่าทำไมจึงลดราคาน้ำมันดีเซลเพียงแค่ลิตรละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาทเท่านั้น แถมยังลดในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันที่สภาผู้แทนราษฎรได้เริ่มอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลตามมาตรา หนึ่งห้าสอง เหมือนต้องการกลบข้อบกพร่องของรัฐบาลที่ฝ่ายค้านจะแฉในการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งที่ควรจะลดราคาน้ำมันดีเซลได้ก่อนหน้านี้นานแล้วค่ะ